มาแรงบอยแบนด์ลูกทุ่ง 4 หนุ่ม New Country ล่าสุดศิลปินชื่อดังอย่างก๊อตจักรพันธ์เปิดโปรเจกต์ New Country บอยแบนด์ลูกทุ่งที่ก๊อตดูแลเองทุกอย่างตั้งแต่คัดเลือกศิลปินหน้าใหม่ แต่งเพลงเองรวมไปถึงโปรดักชันภาพมิวสิกวิดีโอซึ่งใช้เวลากว่า 3 ปีในการปลูกปั้นโปรเจกต์นี้ออกมาค่ะสำหรับเพลง Stand by หล่อเล่าเรื่องราวของ 4 หนุ่มที่ไปเจอสาวสวย เลยหาวิธีแย่งจีบกัน โดยใช้ขนมโดนัทเป็นสัญลักษณ์เหมือนท่อนร้องในเพลงที่บอกว่าโดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ you จะมีใจ แถมได้เน็ตไอดอลชื่อดังอย่างเกรซี่เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโออีกด้วยค่ะ ซึ่งตั้งแต่ปล่อยทีเซอร์ออกไปก็มีคนให้ความสนใจอย่างมาก ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชม บางคนกล่าวว่า โอ้ยชอบมาก แค่นี้ก็ติดหูแล้ว โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่ you จะมีใจ พี่ก๊อตเก่งอ่ะแกรมมี่โกลด์มีลูกเล่นอีกแล้วสำหรับใครที่อยากติดตามหรือว่าดูมิวสิกวิดีโอสามารถดูได้ที่ YouTube ช่อง Grammy Gold Official นะคะ